มาวานนี้
โอ
โดย
้
แม่ก็บอกมาวานนี้ทรายนี่นะสิเพิ่นมาส่งเช้านี้
โดย
อื
เพราะว่าจ่ายเงินแม่นวานนี้ขอบ
ม
โดย
มกขอบใจเด้อบ่าวทาสาวมุกดา
โ
โดย
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทางบ่าวพัดขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อบ่าวทาเด้อสาวมุกดา
ดย โดย โดย
นับแต่นี้ต่อไปให้มีให้ร่ำให้รวย แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนเพราะว่าอยู่ในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาสา
ส
ธุ
สา
าธุเนาะ
ธุ กราบสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาทา บ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพ้อกับเบาทามื้อนี้เนาะ ทางเบาทาก็ได้มาหาทาง บ่าวพัดเพิ่นหรือว่าบ่าวพัดเพิ่นก็มาดินใหม่เนาะเพิ่นก็อยู่พุ่นแหละ คนกลัวๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ว่าไกลพุ่นแหละ
กับไผน่ะ
เฮ็ดหยังกันน่ะ
สองคนบ่ลูก สาม สาม โอ้คนหนึ่งอยู่พุ่น
ทางมาพัดกันเนาะ
ว้า นางเขาบอกคักแท้นี่เนาะโอ้ทั้งมาทางมาพัด
โอ้ ผู้เนาะทางมาพัดเพิ่นก็
มาอาละไม
ตะ
อาละไมกับพวกโก้แท้ที่เฮ็ดแดดๆแท้นี่
เนาะ
เลยกำลังไปสิเขาโฮม
ตะ โดยเนาะสำบายดี
สบายด บ่าวีทาสามมุกดา
โดย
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 ตะ
ตะ
มันยังบึกบืนคือตอนแดดๆแท้นี่
แต่ว่าสิกำลังสิย่างไปโฮม
จังซี่แหละสมุกเว้ย คนแข็งแรง
ตะ
โดย
แข็งแรงต้องจังซี่เนาะ
กุบกิ๊บบ่มีบ่นี่
ก็
โดย
หาหม่องเขาห่มอยู่
โอ
ว่าสิไป้ห่มพุ่นบ่หรือห่มใด
ห่มไหนก็ได้เนาะพุ่นก็ได้เนาะ
ห่มได้ก็ได้
สิไปพุ่นก็ได้
โดยพุ่นจนมาไปอันนั้นเพิ่นเนาะ
เออ เขาห่มบ่บัดนี้
แม่นว่าสิเขาห่มไปพุ่นแหละ
โอ
โดย้
เพิ่นมาอนามัยแต่เช้าเพิ่นบ่นี่บ่พัด
โดย มาวังหนึ่งนี่หดหัวหดสวนแล้วก็มา
มาครบเบิดเด้เนาะบ่พัดเนาะ
โดย
เป็น
ฉะนั้นก็เข้าห่มได้สาวมุกดา
ไปเขาห่มไปโอ้
โดย
ไปพุ่นบ่
บ่ไหวแม่นๆไป
โดยไป
ไปพุ่นเนาะ
ใช้ลูกใช้เต้าน่ะเอิ้นมา เออ
เป็นดินบล็อก
โอ้ย
อีหยังก็ครบเบิดเนาะ บล็อกดินจีดินแฮ
อืม น้องบีม ทั้งบอกทั้งขี่ทั้งเฮ
โดย
กระสอบยังบัด
เครื่องมาซัก
ฮะ
เครื่องมาซัก
เครื่องมาซัก
โดยทางบีมไป
โดย
แล้ว
เพิ่นจะพูดบ่มีน้ำเนาะ
เดี๋ยวว่าใกล้แล้วเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
โดย
อย่างว่าลูก
เฮาเห็นแบบนี้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
มากับลูกสองคนบ่บ่พัด
แม่น
โดย
ลืมถือกระติกน้ำเย็นออกมา
เออ
แม่นพุทนี่มันเต็มรถ
โอ้
โดย
ยังมาไม่ลูก
ทางบ่ทากายมาว่าคือบ่พัดแท้แม่นเนาะ
โกโก้คือว่าพัดซะจะบอก
เบิ่งรถ
กำลังว่าเขาห่มว่ากำลังชวนลูกเขาห่ม
แล้วรถมาเห็นบ่พัดงออยู่พี่
แม่ได้ดีว่าติ
ฮอดโฮมไม้โฮมตอกเป็นที่เรียบร้อย
ฮอดไปที่เรียบร้อย ข่อยก็จนหอบข่อยก็ได้
โดย
โอ้ คนโฮมต้นยังบ่พัดอันนี้
กูเค็งบ่
แป้กับปุกบุก
กกแตกกกบกมวย
โดย
โดย
ข่อยกันไผจะกันหลายแท้เลยบ่คะ
ตะ ให้บ่พัดซะเมื่อยก่อนบ่พัดเด้ โดยเนาะ ฮ้อนๆเนาะฮ้อนมื้อนี้
เมื่อยบ่บักละเจ้ากะ ฮะ
เมื่อยบ่ลูก ตอบเพิ่นได้ไหมลูก
สืบ เช้าเนาะเพิ่นก็ฮ้อน
เดี๋ยวอะ ไม่ขึ้นมาพัดนี่
ส่งได้มันหลายอย่าง
ออกมาแต่เช้าพุ่นบ่นี่นะ
โดยโดย
หากออกมาบาง11 โมง
เออ
โดย
ฮาดอกได้ข่อย คือสิเมื่อยแฮงอีหลีบาดนี่
เมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยบ่ลูก ตอบเพิ่นได้ไหมลูก
<laughs>
คือสิเมื่อยเบิ่งเนาะ
เออ
นั่งลงไหนนั่งนะก้อนดินน่ะ
เออ
ฮ้อนเขาห่มไม้แค่ในเย็นจ้อยๆแน่เนาะ
ออกมาอันนั้นบ่อันนั้นทางแม่เพิ่นบ่ได้ออกมาเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นเผาหัวเผาสวน
โดย
รถเพิ่นซ่อมได้แล้วบ่นี่
บ่ก็คือเก่าย่อยคือเก่า
โอ้บาดได้บาดบ่ได้
แม่นติดรถจนขาลอยจึงออกมาได้
แต่
อ๋อ
เมื่อก็สิบ่ลอยอีกบ่นี่
ยันกระเดียวคะแนวคะแนวคะแนวจนเมื่อยเบิดยันแล้วก็จูงแลน
เออ เออ
เบิดจูงแลนแล้วก็ยัน จังได้
อืม
มาใส่แล่นขี่ออกมาแต่เฮือนมาใส่น้ำมันบัดติดบ่ได้อีก
เออ
ยู่ออกจากปั๊มมาติดอยู่หนทางอีก ย่ามันกรีดรถเพิ่นเขา
โอ้
โดยโดย
โดย
ก็อย่าลำบากแน่ ช่วงนี้มาทุกมื้อบ่ว่าพัด
แม่น
มาทุกมื้อเนาะ
โดย พอมาอนามัยมาหยังเมียน
อืม
โดย
อืม
แล้วก็สิหาไม้มาเฮ็ดรั้วไว้
โดย
อัดปากกระตู
โอ้ โอ้เฮ็ดประตูสิเอาเครื่องมา
โดย
แม่น
ปลูกบ่บัดนี้
โดย
อื
เอาต้นมะม่วงมันหยังได้มาปลูกอันนี้เนาะบ่พัด
ม โดย
โดย
ให้เป็นฮ่มเป็นหยังเนาะ
แม่น
อืม
โดยพอได้มีฮ่มส้นนะสมุก
โดย
ถ้าเพิ่นบักจักมื้อเพิ่นบักต้นนี้แล้วเด้นี่ บ่มีฮอดต้น
<laughs> เพิ่นบ่มักเนาะ
บ่มีฮอด บ่อนฮ่มบ่อนส้นเด้นี่
หากระตูบเลยเนาะมาปลูกนี่เนาะคือสิเย็นคัก
แม่น พอแล้วไอ้จะอยู่นี่เนาะ
โดย
กินนะ
แล้วอันแห่ทรายมามื้อใดซะนะบ่พัด
แห่มาวานนี้
โอ
โดย
้
แห่กับบอกมาวานนี้ทรายนี่นะสิเพิ่นมาส่งเช้านี้
โดย
อื
เพราะว่าจ่ายเงินแม่นวานนี้
ม
โดยโดย
โอ้โห
โดย
เป็นผู้ใหญ่ทางใดสภาพัฒน์
อันนี้ทั้งแห่ทั้งทรายนี่มาทางเบาบุญสารวัน
อื
โอ้ทางมาบุญสารวัน
ม
บอกนี่มาทางเบาเสียง
เนาะ
โอ
โดยโดย
โดย้
สมทบช่วยกันเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเรื่องบ้าน
แม่นแม่น ถือว่าซอยๆกันเนาะ
แม่น
โดย
แต่สาวเฮานี่ยังบ่ทันมาเนาะสาวเฮาน่ะ
เสายัง
สาวยังบ่ทันมา
แต่ก็คือสิบ่โดนดอก
แม่น
<sighs>
เดียวก็ได้เนาะ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
อันนี้ลูก
ก็ดีใจนำบ่พัดเนาะสมุกเนาะ
โดย
โดย
แล้วอันมานี่หันแล้วอัน เสาตามมาน้ำรางเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้หันอัน เพิ่นได้อันนั่นบ่ว่าได้แบบสิตั้งเฮือนตั้งหยังเพื่อไปเรื่อย
แม่นค่ะไปเรื่อย
ๆอ๋อ
คือว่า
ๆโดย
เบิ่งก่อนเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
อืม
ถ้ามันโอเคเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งดอกเนาะ
โดย
ก็เบิ่งนี่ก็คือสิหลายอย่างดอกเนาะที่ว่ายังขาดยังเหลืออยู่
แม่นๆ
แม่น
เนาะ
อ๋อ
บล็อกเพิ่นสั่งมาเท่าใดสารพัด
ออกนี่1,000ก้อน
อ๋อ บล็อกพันก้อน
อ๋อ บล็อก1,000ก้อน
อืม
คือสิได้ หลายเติบอยู่เนาะสมุก
โดย
ได้หลายเติบมาแล้วเนาะบักละ ดีใจบ่สิได้เฮือนงามได้บาดนี่
ปิ่นหาสมุกได้ไหมลูก
<laughs> ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ดีใจ <laughs>
เอ้ พอก็บ่ได้อันมาหาก็โอ้เนาะ
แม่นก็โดนเติบเลยเนาะ
หลายมื้ออยู่ที่บ่ได้เข้ามาดินพี่กันเนาะ
โดย
มาก็ถือว่าเปลี่ยนไปหลายสิ่งหลายอย่างเลย
แม่น
ดินแม่น้องมวยเด้เพิ่นคือเห็นเพิ่นผ่านเพิ่นก็มาแม่นบ่
มาเพิ่นมาอยู่
อืม
โดย
ว่าขี่รถสวนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับแล้วบ่บ่พัด
เพิ่นไปส่งลูกไปโรงเรียน
โอ
เพราะว่าลูกเพิ่นเซ็งเด้
้
อื
โดย
ม
โดย ไปส่งน้องมวยไปโรงเรียน
โดย
แม่นส่งไปเซ็ง
โดยโดย
ป้าแต่บัดนี้ชุมเจ้าสิพากันกลับแล้วบ่ซั่นนี่
ยัง
ยัง
ยังเสียละไม้อีกประมาณค่ำๆพู้นแหละประมาณ3 โมง
ป้ารอแดดนอน
แม่น
อ
แดดนอนแล้วออกไปืเฮ็ดเวียกอีก
ม
แม่ตอนนี้เรียกว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ
แม่นเมื่อก็ยังสิเมื่อหดหั้วหดสวนอีก
แดดกำลังกล้า
อืม ตอนนี้หา โอ้ยหากะบ่ายโมงยังแดดๆเนาะ
โดย
แม่นๆ
ป้าข้อยเห็นเจ้าบ่ใส่กุ๊บใส่หมวกเลยป้าโตสิบ่สลบบ่นี่
ก็ธรรมดาสมมุติ
โอ้ธรรมดาเพิ่
โดย
เพราะว่าเคยแล้ว
นน่ะ อ
โดยื
ม
แต่ว่าอ้าวร้อนแฮงเด้มื้อนี้เนาะ
โดย บักหลาได้ลูกกินแล้วข้าวนะฮะ ฮะ
บอกเพิ่นไว้ลูก
กินแล้วอืม ได้ยังกินมื้อนี้ฮะมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่บ่
ท่านบอกปลาหมกนะแม่ กินข้าวกับหยังเลย
ซึ่ง
กินข้าวกับหยังลูก
เอ้า
บ่จัก
เจ้าของกินกับบ่ฮู้ว่าบัดนี้
เจ้ากินข้าวกับหยังมาแต่เฮือนน่ะ โอ้
สมพักเออกะนั่นแหละ
ก็สมพัก <laughs>
<laughs>
ส่วนทำไมจันไพ่เพิ่นนี่แหละเนาะบ่พัด
เออ
โดย
แม่น
งามดีเนาะช่วยอยู่ เฮ็ดหัวเฮ็ดแขโอ้ยคักเป็นหยังนี้นี่
พออันมีกระตุกกระตอกไปยังไคแน่เนาะบ่พัด
ก่อหน่อไม้
โดย
มาตั้งมายัง
พอได้เช่าห่มเนาะ
แม่
ພໍໄດ້ ບໍ່ມາ ໄກເນາະบ่พัด
มาพอได้นั่ง
โดย
แม่นมากะมาเยี่ยมมาหาดินดอนตอนหญ้าตัวเองก็พอได้มีกระตุกกระต๊อบส้นเซาเนาะ
แม่นช่วงนี้ก็ได้มาอยู่น้องบอมพักโรงเรียน
อืม
อืม
แต่จักหน่อยก็
พักเทอมแล้วบ่
ประมาณวันที่29บ่เพิ่นเข้าบ่ลูก
อ
โดย
ื
ถ้าเพิ่นเข้าโรงเรียนก็สิได้บ่ามื้อมา
ม
อืม
อืม
ก็ไปส่งน้องบอมแล้วก็ ไปรับน้องบอมมาแล้วก็ยามแลงๆสิแล่นออกมาเบิ่ง
โดยโดย
เพราะมันก็
อืม
รถคันเดียวมันยากเด้
อื
จักส่งลูกแหน่น้องบอมน้องบีม
ม
อ
แล้วก็อืยากมาดินแหน่
ม
โดยโดย
มันก็เส้นทางมาก็บ่แม่นใกล้เนาะไกลเติบพ่อ
แม่น เมื่อวานนี้ก็ใส่
ไม่กัน
แม่พี่น้องเอ้ย
น้ำมันเท่าใด30,000มาไขเบิ่งยามมื้อเช้าบ่เห็น
อ่าไปทางใด
มันรั่วเด้มันย้อยเด้
โอ้มันหาย
ทางมันหัวเนาะเบิ่ง
ทาง มันซึมเด้
หายเบิดเลย
แม่นทางหัว
มาใส่อีก 30,000นี่
อืม
แบบเพิ่นซึมออก
อื
อื
ม
ม คือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องรถเก่าก็
หัวเนาะ โดย
มีแต่แนวเป็นบ่ทาเอ้ย
แม่น
อืม
เปลี่ยนหลายอย่างอยู่แต่เปลี่ยนก็
คือสิบ่เปลี่ยนแหละเบิดหลายแล้ว
ซึมเบิดเนาะ <laughs>
<laughs> เบิดหลายแหละบ่ได้เอ้ย
โดย ผู้เห็นซึมเห็นหยังหลายอย่างเติบ
ซ่อมนี่ก็โย่ หลายหลายนั่นเติบได้เนาะ
คันไล่รวมเบิดแล้วเบิด 3ล้านกว่าแล้วซ่อมรถคัน
ซึมเบิด
อื
นี้
ม และเป็นส่งน้องบอมน้องบีมก็เป็นทางบ่าวพัดยังไปส่งคือเก่าบ่
แม่น
โอ้
บางทีถ้าว่าเพิ่นติดยากเพิ่นติดบ่ทันก็ไปนำเขา
อืม
อื
เพราะว่าเพิ่นสิอยากติดยาก
ม
เออๆมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมานำว่าติ
โดย แม่น
<laughs> อา
บรรยากาศยามมื้อเช้าจุดหนักและยากที่สุด
อืม
อืม
มันหนาวมันก็บ่อยากตื่นนะว่า <laughs>
แม่นกับเราจอดแม่นโดนๆแล้วเรามาติด
โอ
มันเย็นเนาะ
้
แม่น
แสดงว่าต้องพาออกงานตลอดได้นี่
ต้องสิ่งเนาะแบบนี้
<laughs> พาซิ่งเหรอบักหล่ามาก็พอบ่ได้พาซิ่งบ่ลูก
<laughs> โดย
โย่ <laughs> อย่าเอาความจริงมาว่าเล่นแม่
<laughs>
<laughs> อาตะ
กดแอลปั๊บเลยเด้อ
<laughs> จะหน่อยใหญ่พาซิ่งคืนน่ะเนาะอ
อืมื
ม เพิ่นก็บ่ได้แอบบ่ได้แอวบ่ว่าพัดหรือว่า
เพิ่นก็นั่นเนาะ
บ่
โอ้พาอยู่ไสก็อยู่หั่น
แม่น
อาโตะ
น้องบีมาหาแม่ลูกมาพี่
อืม <laughs> ผู้นั้นอยากอายเนาะบ่พัดเนาะ
เอ้ย
ผู้นั้นเนาะ
ผู้นี้อายผู้นั้นบ่อาย
ผู้นั้นบ่อายเพราะอืม
แม่น
แต่ผู้นี้สิเซออยู่ได้ผู้นี้เนาะเก็บ
โดยโดย
แม่น
อาการ โอ้สะออนแต่ขนตาเพิ่นหั้นแหละข้อย
ผู้นั้นน่ะบ่อายเด้ ขนาดมาปุ๊บยังย่างไปพุ่นผู้เดียวโลด
อืม
เออ
โอ้โดยโดย
ผู้นี้พ่อบอกไปแม่ลูกไปเข้าห่มบ่เฮาท่าเจ้า
อ๋อ โดย
ผู้นั้นน่ะย่างไปโลดเด้
ไปส้นห่มข้างบล็อก
แม่น
โอ้ย
เพิ่นย่างไปพุ่นเด้ไปตู้พู้น
อืม
อื ม
เพิ่นหากะมาหว่างสามหกมานี่เด้
จ้ะ
โดยโดย
อา ที่แรกก็เห็นแต่อันภูอันบอมบ่เบบีบอมเนาะ
อยู่ไส
อยู่ข้างบล็อกหั่นเด้
แม่น
อ้าเพิ่นได้บล็อกใหม่แล้วมานั่งเฝ้าคักแท้นี่บ่ฮ้อนแดดบ่
สมุก
อืม
สมุกย่างมาเพิ่นก็มานำเด้
<laughs>
น้องบีมน่ะเพิ่นไปตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่จอดรถจักรพู้น
เออ
อ
ไปก็ได้
ืม
เออ
เพาะเพิ่นน่ะเพิ่นไปพุ่น
มันแดดเนาะอยู่พุ่
โดยโดย
แม่น
นน่ะใครแน่พอเพิ่นมีกระตูกกระต๊อบ
ผู้น่ะสิบ่อายผู้นั้นน่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าตุกระตูกกระต๊อบน้องเมย์เนาะอยู่ค่ะใคร
โดย
แม่น
แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ของบ่พัด
บ่พัดก็โอ้ใครเนาะโดย
กับของแม่น้องมวยนี่ยังบ่ทันมีกระตูบเนาะ ก็
แม่น
ยังซ่อนแบบโอ้ย
ถ้ามีกระตุกก็สิไคเนาะบ่พัดเนาะ
ตามห่มตามเงาอยู่
โดย
พอได้แบบผูกอู้ผูกหยังเนาะเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
เออ
ขึ้นไปหั้นก็ได้ว่า
นั่งคักๆเพิ่นบัดนี้
แม่นนะ
เออเพิ่นเมื่อยติ
เมื่อยแล้วบ่พัดเด้เนาะโดย
นี่ยังตีตะหมาดใส่ก่อนได้ตัวนี้เนาะ
แม่น อันนี้เพิ่นก็น่าจะนอนนาแล้วพ่อบ่พัด
แม่นเพิ่นนอนอยู่บางเบิ่งสถานการณ์ในบางมื้อเพิ่นก็นอนบางมื้อก็สิบ่นอนแบบนี้
อืม โดย
มือมามือไปได้เพิ่นกันเนาะ
เนาะ
เป็นบ้านเป็นสวนเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
หมากไม้หมากตอกเพิ่นปลูกไว้อ๋อคัก
ก็ยังดีว่าเพิ่นก็โอ้ข่าวดีมาคือกันเนาะ
แม่น
ทางแม่น้องมวย
แม่น้องมวยก็มีข่าวดีคือกันเนาะทางบ่พัดก็มี
โดย
ก็ดีใจนำหลายๆเนาะ
โดย
ดีแท้จะได้คันได้มาอยู่ก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเนาะก็มาอยู่พี่
แม่นๆ
พอมีน้ำมีในอยู่พี่
หรือว่าอยู่พุ่นก็คือว่าน้ำในก็เบิดแล้วบ่พัด
เบิดแล้ว
แห้งแล้วว่ะ
โดย
มันยากเด้เนาะสามมุก
แม่น
เฮามาอยู่ดินของเฮานี่น้ำในก็สำบายเนาะบ่พัด
โดย
เฮาหยวมเฮาอาบมันหยังก็สำบายสามมุกเอ้ย
ในเมื่อมื้อแลงก็สิเอา น้องบอมน้องบีมอาบน้ำมื้อเลย
เนาะ
อืม
พอถือสบู่ถือไปหยังมาให้เพิ่นเครื่อง
อ่า
โดย
เปลี่ยนผ้าพอกผ้าแพร
จับอาบแต่พี่มาเลย
แม่น
แม่น
เรียบร้อย
ๆบัดนี้สำบายคักเด้อสามมุกเอ้ย
อืม
เฮามาอาบเป็นของเฮาเองนี่คือคักเนาะบ่พัด
แม่น
บ่พัดว่าบ่
โดย
เป็นของเฮาเองนี่เฮาอาบก็มีแฮงนะสามมุก
โอ้
บัดสิมื้อจั่งสิอาบให้เพิ่น
เออกันแนวมันน่ะเนาะ
แม่น้ำในเป็นของเฮาเองเนาะ
แม่น
เพราะว่าแต่ลูกและพ่อก็สิอาบกัน
อะฮะ
ร้อน
อา
ถือว่าถือเครื่องมาเปลี่ยนอยู่
อืม
อืม
บ่ก็มันร้อนดีเนาะรู้สึกว่าลมบ่แรงปานใดมื้อนี้
โดย
แม่น
ร้อนแรง
ๆว่าเอาแฮงเนาะ
แม่น โต
คือว่าออกอากาศร้อนที่สุดมื้อนี้เนาะบ่พัด
แม่น ร้อนกว่าวานนี้
อืม
แม่น เพราะว่าเบิ่งแดดนี่ป๊าดเดียวไปจนเป็นไผกระป๋อมแมบ
อยู่แซง
ๆแม่น
ทางว่าพัดก็โอ้ตอนแดดๆสิอย่าไปหาเฮ็ดได้เนาะ
อืม
ลบกลางสนามได้
เมื่อยเนาะ
มาแล้วก็กวาดเห็นเพิ่นรกแล้วก็กวาด
อื
กวาดเลย
ม
กระจูเนาะบ่พัด
แม่น
โดย
ขอโทษด้วยสมุกได้เลย
โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
เอาที่สบายใจได้เนาะ
ร้อน
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
โดย คือว่าโอ้ยอยู่ห่มไม้นี่ก็เย็นจ่อยจ้อยเนาะ
เพราะว่าอยากได้ตู้มาตั้งแน่เนาะคือสิคักได้
แม่น
โอ้ยมีแฮงได้เกะรองเท้า
จูบนี้เพิ่นก็นอนนะบ่บ่พัดนี่
มีเจ้าของแบบนี้
เพิ่นนอนบ่
คือสิ
เพิ่นน่าจะนอนแล้วนี่ก็เนาะ
ต้นเพิ่นนอนขุดมันนะบ่ได้เพิ่นนอนขุดมันเด้
นอน นอนเผามันเพิ่นเด้
อืม
อืม
ที่ดินตัวนี้กว้างเนาะตัวนี้เนาะอ๋อ
แม่นตัวนี้มีอยู่ขั้น3ตอนนะอยู่นี่
แม่น3 4ไปเนี่ยบ่พัดได้วะ กว้างเนาะบ่พัด
นะ อยากได้ส่ำนี้เด้
อืม
เนาะปลูกผักปลูกหญ้าเนาะบ่พัด
แตงใส่คือสิเต็มอยู่
คนดูคือว่าผัดเนี่ยโอ้ย ได้เครื่องครัว
เพชรหัวก็คักเนาะปลูกจะเต็มเบิดนี่มีน้ำมีในโอ้ย
อืม
แม่น
ปลูกผักปลูกมีเนาะ
คักเด้นี่ แม่น
อืม
บักถั่วก็กำลังสิพอตำยำยางอยู่
ใกล้แล้วบ่
แม่น
โอ
อ้ืม
หมักแตงเป็นหมากหลายบ่หมักแตง
หลาย
พอได้ปิดขายเลย
ยังบ่ได้ขาย
อ
อืมื
ม
ยังพอจะได้ยังปิดกินก่อนเนาะ
แม่นกิน ไผก็เก็บ แม่น้องมวยก็บอกว่าอยากเก็บเอาเด้อเพิ่นก็ไปเก็บมื้อเช้านี่ก็ประมาณ4-5หน่วยแหละ
อืม
อื
เพิ่นก็เก็บกินตลอดอยู่ก็
ม
อืม
บอกเพิ่นว่าอยากก็กินว่า
อ
โดยโดยื
คันขายน่ะบ่ยากดอกว่ามันเป็นออกมามันจั่งสิขายว่ะ
ม อื
อ
ม
ก็ได้ปันเพิ่น
ืม
อืม
เพราะว่าปลูกอยู่แล้วสวนหนึ่งเด้
โดยโดย
ปลาขายาวอีกบ่โอ้
อืม
แม่น
ทางข้างค่ะบ่
ทางข้าง
ปลา โธ่
อืมเนาะ
แล้วก็อยู่ในน่ะก็ตัวหม้องที่ปลูกผักใส่ตะกี้น่ะก็ปลูกอีก20ขุม
อ
อื
ื
ก็ออก
ม
ม
เบิดแล้ว
อ่าตะ
โดยโดย
น้ำในเฮาสิพออยู่บ่วะพัด
ก็ น้องใหญ่ได้ทางเทิงนั่นแหละ
โอ้น้องอันหน้าน้องน้อยนะบ่
แม่นน้องใหญ่ๆขึ้นไปเทิงมีอีกน้องหนึ่ง
อืม
โอ
อื้
มีอีกว่าติ
ม
แม่นแต่เป็นดินเพิ่นอยู่หั่นกะ
อื
โดย
เราก็ตักได้อยู่
ม โดย
แต่ว่าสิไหวบ่เท่านั้น
อยู่เนาะบ่พัด
ขึ้นนู้น
แม่น
ไกลจำเนาะ
อ้าตะ
โดย
โอ้ย
ก็เบิ่งเพิ่นนี่ก็แบบอดทนบึกบืนอยู่ได้บ่ทาเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่า ไปเอาน้ำแต่ละบ่อนี่ก็ป๊าตะ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ยังหอบแทนน่ะนะ
แม่น
แม่น
คันว่าลงค่อย ใครเนาะตอนมีน้ำก็ได้
อัน
บัดตอนมีน้ำบัดขึ้นโนน
ตอนเลาะเป่าน่ะไปลงค้อยเนาะ
แม่น
บัดตอนเลาะมีน้ำไปขึ้นโนนเด้
มาตอนมีน้ำบัดขึ้นโน่นโอ้ย
อันนั้นแหละข้อยท้อตัวนี้แหละข้อย
สะสมประกอบเนาะบ่พัดเนาะ
อยู่เทิงคือกันนะ
โดย
ตะกี้เฮือน
อืม
มานี่
อยู่แคมทางกะ
อืมอืม
อืม
แต่อันต้นเลาะเป่าน่ะก็ลงค้อย
อา
บัดตอนขึ้นมาก็โนนคือกัน
มานี่บ่พัดต้องอัน
<laughs>
ปลูกอยู่ค่อยไปปลูกอยู่นู้น
เอาก็คือเก่า
เอ้าน้องมันอยู่ค่อยเนาะ
ก็ได้อยู่น้ำขึ้นโนนคือเก่า
เออ
มานี่หาต้องปลูกอยู่ค่อยกันเนาะใกล้ๆเนาะบ่พัดเนาะ
แม่น
คืออยู่ตัวนี้
โดย
แม่น
แต่มาปลูกอยู่ค่อยปลูกอยู่โน่นว่ะน้องมันอยู่ค่อยเนาะก็คือ
ขึ้นคือเก่าเลยเนาะ
มักถั่ วข้างน่ะก็ขึ้นข้างเบิดแล้ว
อืม
กำลังแตกสิแตกอันปีเพิ่นสิออกดอก
อื
อ
ม
กำลังอันนั้น
ืม
หลายคนก็ถามว่าบ่เก็บมาขายบ่โอ้ยว่ะ
โดย
กินก่อนโลดอยากก็ได้บ่ได้ห้ามบ่ได้หวงว่ะ
กินอิ่มแล้วจั่งคาย
อืม
แม่นขายน่ะบ่ห่วงดอกว่ะมันน่ะเองมีเองมันดอกว่ะปลูกไปเรื่อย
<laughs>
โดย
เออ
ๆโดย
อืม
เพราะทางเราก็เป็นคนแบบอันนี้อยู่แล้วหั้นนะ
ของข่อยกำลังเริ่มงามแล้วอยู่เฮือนน่ะ
อืม ของเจ้านะสมมุติ
แม่น <laughs> กำลังเริ่มเดี๋ยวจะฟังกัน
มักแตงบ่
กำลังงามเนาะ
กำลัง กำลัง
อืม
สาวมุกดาก็เว้าตลกอีกแล้ว
อืม
กำลังปลูกหรือกำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มปลูก
<laughs> กำลังตั้งแต่เฮือนอยู่เฮือนนภัสนี่อยู่เพิ่นก็กำลังเริ่ม
แม่น
<laughs> หายังบ่ทันลงมือเลยกำลัง
กำลังตลอดเนาะ
<laughs> ยังบ่ไปบ่มา
เมื่อยเด้ กำลังคิด
กำลัง กำลัง
กำลังคิดสิปลูก แต่ยังบ่รู้ว่ามื้อใด
บ่ฮู้ว่ามื้อใดก็ยังสิกำลังอยู่
อืมแต่บ่รู้ว่ามื้อใดสิปลูก
แต่ผู้ข้อยบ่คิดนะแล้วสวนหนึ่งอะ
แล้วของเจ้าน่ะจนอันน่ะออกดอกแล้ว
อา อืม
สวนที่สองอะ
อืม
เออ
ลงแล้วได้3มื้อแล้ว
เพราะว่ามาเห็นสวนมะพร้าวยามใดพอเมื่อไรข้อยคิดอยากปลูกบ่ทาย
เฉพาะสาวมุกดาจะบ่เข้าสวนข้อยบัดนี้
แต่ว่า อืมแม่นบ่พัดเลย
<laughs>
แต่ว่าตอนนั้นได้หลายหลายบ่พัดเลยได้อยู่นาเลย
มันหัก
อันนี้คือกันบ่ได้
โดย
โอ้ยเว้าเบิดมื้อได้จังว่าฉันเอาเมียมานำแล้วมื้อนี้คือว่าแล้วมามันก็เต็มรถเลย
อืม <laughs>
สาวสองคนยังบ่ไหวเลย
เทื่อหน้าต้องถอยล้อเด้อเทื่อหน้าเด้อต้องมีล้อเนาะ
แม่น
ล้อข้างๆเด้
แบบซาเล้งบ่สมมุติ
แม่นซาเล้งใส่ซาเล้ง
เนาะ
มันสิเบิ่นไหวอยู่บ่อีเฒ่าเนี่ย
อือ
<laughs> รถก็เฒ่าแล้วติ
เนาะ
แม่น
โอ้คันใช้ซาเล้งให้ลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแฮ่งคักเด้เนาะ
แม่น
พอได้อันน่ะอันนั่นแค่แน่พาลูกไปแม่มาเบิ่งดินเนาะตั้งแต่ซื้อแล้วเพิ่นอันเคยมาเบิ่งอยู่บ่สาวพัด
เพิ่นมาแต่ซื่อบ่
มาแต่ซื้อ
แม่น
โอ้ตายแต่กะบาปแต่กะบ่ละ
ตั้งแต่เริ่มต้นเพิ่นก็อยากมาอยู่แต่ว่า
อืม
ให้เพิ่นเผาสวน
อ
โดยโดยื
ม
คะแนนว่าบ่เผาผัดย้านงัวเต้นเข้า
อืม
คือบ่ได้ค่อยให้เลย
เออ เบิดเลยเนาะ
แม่นค่อยให้เลยข้อยน่ะ
แม่น
ให้เลาะสวนนั่นแหละเว้าแท้
อืม เหลือใจ
ข้อยให้อีหลี
แม่นได้เนาะ
เพราะว่าข้อยเฮ็ดจนว่าเบิดเหือเบิดแรงบัดงัวกินน่ะนะข้อย
อืม
อืม
บ่ได้ค่อยให้เลย
แม่นบัดนี้น้ำในบัดแฮ่งยากซ้ำเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เอาอันตักแต่ละเทื่อก็ได้
เพื่อสีนั่นเนาะโอ้ย
แม่น
เพื่อสิเป็นหมาก
เพื่อสิได้
อืม
เราก็เฮ็ดแบบตั้งใจก็หวังผลทุกอย่างนั่นแหละ
แม่นแม่น
ความตั้งใจเพิ่นนี่บ้าบ่ท่าข้อยเชื่อ
ถ้าว่า
อืม
แล้วบัดนี้
เนาะเพิ่นเป็นมาก็พอได้แบบทีมงานเพิ่นเข้าไปก็ได้ติดไม้ติดมือเป็นของฝากของต้อนน่ะนะก็
อืม
อื
โดยโดย
เราก็บ่ได้หวังว่าค้ำขายดอกสาวมุกดาเอ้ย
ม
อืม
โดย
ก็เรื่องขายก็เอาไว้ต่างหาก
อืม
โดยโดย
เราก็บ่หล้าบ่สายดอกเราก็ปลูกไปตลอด พอเพียงแต่
ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น้ำจิตน้ำใจเรา
อืม โดย
ตอบแทนเพิ่น
อืม
โดย
พอได้เล็กๆน้อยๆเนาะเราก็ ตอบแทนได้สำหรับซ้ำส่วนที่เรามีเนาะ
แม่น
เฮ็ด
อืม
เราก็เฮ็ดส่ำเหือส่ำแรงเราเนาะ
ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นดีแล้วเนาะ
ตอบแทนเพิ่นส่ำเหือส่ำแรงเราแหละ
ดีแล้ว
คันแนวอื่นเราก็เฮ็ดบ่ได้บ่มีหั้นนะ
อื
โดย
โดย
อืม
สิ่งใดเฮามีเฮาก็แบ่งปันเพิ่นนำ
อืมแม่นแหละ
ผู้เล็กผู้น้อยก็อย่ามันสาวมุกดาเอ้ย
อืม
โดย
ถึงว่ามันสิน้อยก็ถ้าว่าเต็มใจให้ผู้รับก็ดีใจได้บ่พัดเอ้
แม่น
แม่น
ยสำหรับข้อยได้
โดย
ถึงน้อยก็ตามแต่ว่าเพิ่นเต็มใจให้ข้อยก็ดีใจเนาะ
แม่นแม่น
โดย
อืม โตะ บัดนี้สิได้นั่งพักผ่อนอยู่นี่ก่อนแล้วบ่จั่งค่อยเข้าเวียก
แม่น สินั่งพักผ่อนก่อน
อ้ายสาดสีดก็เพิ่นบ่ก็บ่ได้ถือมาบ่หรือบ่มี
อืม ถ้ามีสระมีหยังนี่ปูนอนนี่ก็ได้นี่บ่พัดได้นอนเย็นเนาะ
สาด สาดบ่มีสาดพื้นหนึ่งปูในหอพระ
โอ
ว่าสิเลิก้มาอยู่
อ๋อ โอ้
สาดพื้นเดียว
แม่น
อยู่ในห้องหอซะเนาะ
แม่น
ก็ซ้ำว่าบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ
อืม
เมื่อวานนี้ก็แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็ อนามัย
อืม
หอ
อืมๆ
คราวหนึ่งก็อนามัยหม้องบูชาบ่เสียงโทรมา
อืม
อ้ายเจ้าอยู่ไสวะเข้ามาไปดินแหน่เด้อวะ ก็เลยเข้ามาหาเพิ่นอยู่พี่
โดย
อืม
รดสวนแล้วก็ รดตั้งแต่เช้า6โมงก็10โมงจั่งได้แล้ว
อื
อืม
แต่ละมื้อ
ม อ่ะดีแล้วค่ะช่วงนี้ก็เข้ามาเรื่อยอยู่ก็เฮ็ดประตูประต่างให้เนาะแล้วก็เอาหมากม่วงบางอย่างนะพอมาปลูกสามบัดเฮามาพอได้เป็นร่มเป็นเงาหยังได้น่ะ
โดย
แม่นแม่น
โดย
น้ำในอิหยังก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืม เอาซะบัดนี้ก็มีแต่ให้ทางบ่าวพัดเพิ่นพักผ่อนหย่อนอารมณ์เพิ่น
โดย
อ่า
จั่งซั้นก็มีของฝากของต้อนเด้อสมุกดาเอ้ยโดย
ฮะ
อ้าวยังสมุกนี่
เอ้า มีหยังบาดนี้
เฮาบ่มีของผาของต้อนเพิ่นมานี่
ข้อยอายเด้อบาดนี้
เนาะ
พอดีเก็บของฝากมานำเด้อสาวมุกดา
โอ
โดย
้
เพิ่นมีของฝากของต้อนเฮาแล้วบัดนี้เนาะโอ้ย
มีหยังเด้บาด อายบ่เฮาบัดนี้
อายแล้วเฮาบัดนี้เนาะเอาบ่เป็นหยังเอาไว้มื้อหน้าเฮากันเนาะ
โดย
โดย
อ
เป็นของฝากขอืงต้อนเก็บมาจากสวน
ม โดยโดย
โอ้อ้าว
โดย
อืม
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อบ่าวพัดเอ้ยเนาะ
น้อยหลายก็ปันกันเด้อสาวมุกดา
โดยโดย
โดย
เด้ออันนี้ก็
โดยโดย
นำ
น้ำจิตน้ำใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยขอบมุกขอบใจทั้งบ่พัดหลายๆเด้อเนาะโดย
ถูก20,000 ผู้ได้บ่ท่าเอ้ยนี่เนาะ
แม่นแม่น
อืมเอ้า
ก็พอดีเก็บหมักแตงมา4ถุง
อืม
อืม ขอบมกขอบใจหลายๆบ่าวพัดเอ้ยเนาะ
โดยโดย
สิ่งที่ว่าเพิ่นตั้งหวังไว้ก็ออกมาออกผลเกินคิดข้อยเบิ่งนี่เนาะ
แม่นแม่น
โดยก็พอดีเราก็ปกติก็เป็นแตงพันธุ์ใหญ่
อ
แต่เราก็ปลูกธ
อืม
ืม
รรมชาติ
โอ
เพิ่นก็สิ้ลูกน้อยแหน่
โดยโดย
โดย อืมอ้าวขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้
โดยเนาะ
อเนาะ
โดย
ก็
ขอให้มีข่าวดีมาเรื่อยๆโดยโดย
สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะ โดย อ่ะวันนี้ก็ตั้งรักตั้งแรงออกมา เบิ่งแยงดินเฮาบัดนี้เนาะมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อืมเอาจั่งใดบัดนี้ก็สิได้กลับป่าก่อนเด้อบ่าวพัดเด้อเนาะให้เพิ่น
โดย
โดยเนาะ
พักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ขอบมกขอบใจเด้อบ่าวทาสาวมุกดาที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทางบ่าวพัดขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อบ่าวทาเด้อสาวมุกดา
โด ย โดย โ
โดย
นับแต่นี้ต่อไปให้มีให้ร่ำให้รวยแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนเพราะว่าอยู่ในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาสา
ดย
สา
สาธุเนาะโดย
พรใดที่ว่าประเสริฐล้ำเลิศก็ขอให้จงบังเกิดแก่ครอบครัวบ่าวพัดคือกันเนาะ
โดย
โดย โตก็ดีมุกดีใจพ่อแม่พี่น้องเลย
เนาะ
เนาะบ่าวทาโดยอ่ะมีแต่มื้อหน้าพาใหม่ก็สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อบักหล่าเด้อเนาะ
โดยเนาะ
ถือว่าของฝากของต้อนกะ
โดยลูกมาสบายดีไหมลูก มาสบายดี
มาแบบกระทันหันมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
ป้าลุงดูเอ้าเจ้าอย่าอาย
โดย
สบายดีบักล่ะ
สบายดีไอ้บ่
โดย
สบายดีลูก
โดย
สบายดีเนาะ
สบายดีป่ะลุงเด้อลูกเด้
โดย
อ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่าวตาก็สิได้ขอตัว
โหลดคลิปไว้
จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่าวตาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี
ก็เลยคิดว่า ไปถ่ายเพิ่นก่อน
เมื่อเช้านี้ว่า